หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า แก้เม็ดซ้ายนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆสหายนักโขกทุกทุกท่าน มาพบกับไก่เก้าฟ้าอีกแล้วนะครับ วันนี้เกมนี้ก็อยู่ในไลฟ์สดของ Shadow นะครับนะครับ เป็นกระดานจริงครับให้แอดมินเป็นคนเดินให้นะครับ ก็จับคู่มาเจอกับสีขาวนะครับแอดมินแจ้งนะครับนะครับ มือดีภาคใต้นะครับ <coughs> ไก่เก้าฟ้าเป็นฝ่ายสีแดงครับ เปิดด้วยม้าอุปการขวาครับนะครับ เราจะมาแก้เม็ดซ้ายกันนะครับ ด้วยอุปการขวานะครับ จังหวะนี้นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เปิดเบี้ยคู่นะครับ สีขาวก็แทงเบี้ยชอชิงมาสกัดนะครับ ก็หมากเม็ดซ้ายนะครับ ก็จะตีทางด้านปีกข้างเป็นหลักนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ เพื่อเข้าโจมตีนะครับ แล้วก็ทิ่มเบี้ยตำแหน่งขอไข่ขึ้นมาครับนะครับ เบี้ยตำแหน่งนี้ก็เพื่อจะมาฝังสูงในอนาคตนะครับ ไก่เก้าฟ้าตัดสินใจกินกลับไปนะครับ แล้วก็ยกม้ากลับมานะครับนะครับ เพื่อมาป้องกันอ่าตำแหน่งคลองขอไข่นะครับ คู่ต่อสู้หน้าคู่ต่อสู้นะครับแอดแจ้งนะครับ ก็ปักเบี้ยขึ้นมาครับ จังหวะนี้เรากินตัดเข้าไปเลยนะครับนะครับ คู่ต่อสู้ก็น่าจะนำเบี้ยกินขึ้นมานะครับ จะเอาเปรียบนอกในกับเราไม่ได้นะครับ ก็กินตัดเข้าไปนะครับ แต่จังหวะนี้นะครับ สีขาวตัดสินใจกินตัดเข้าในนะครับ เพื่อเอาเปรียบโครงสร้างหน้าเบี้ยนะครับอ่าตัดกินเบี้ยนอกเอามากินเบี้ยในนะครับ ให้เบี้ยในเราแหว่งมา จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าก็ใช้โคนกินโดนเบี้ยต่อยมานะครับ ในจังหวะนี้ครับ เบี้ยจอจานดันขึ้นมาแล้วครับนะครับแอดมินบอกว่าทำไมภาพไม่ค่อยชัดเลยนะครับ เอามือมาจกๆปัดๆหน้าจอจังหวะนี้ครับ ไก่เก้าฟ้าก็ถอยครับ แต่บอกว่าถอยไปที่คอควายนะครับแอดมินเดินผิดนิดนึงครับ เลยกลับมาให้นะครับ จังหวะนี้นะครับ สีขาวก็ดันเบี้ยยอหญิงขึ้นมาเห็นไหมผมบอกเลยว่าจะโจมตีทางด้านปีกข้างเป็นหลักนะครับสำหรับการเล่นเม็ดซ้ายนะครับ ข้างซ้ายข้างขวาครับ จังหวะนี้ก็ดันเบี้ยขึ้นไปค้ำนะครับ มอนยันหลักนะครับ มีการขยับจอนะครับ ขยับจอเพื่อหา หา หามุมที่ทำให้ภาพชัดขึ้นนะครับ จังหวะนี้สีขาวก็ระเบิดเบี้ยงองูขึ้นมาครับท้าชนกับเราจังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าตัดสินใจกินครับนะครับ สีขาวคู่ต่อสู้ก็ใช้เม็ดกินขึ้นมา คุมพื้นที่กลางกระดานค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะครับ สีขาวนะครับ จังหวะต่อไปนะครับ เอายังไงดีครับ ก็มีจังหวะนี้ก็มีนำเม็ดขึ้นไปต่อนะครับ กับเก็บขุนขึ้นฉอชิงนะครับ และก็ หรือว่าจะนำเรือนะครับนำเรือไป อ่าแม่นำเรือครับจังหวะนี้ยกโคนขึ้นยกเม็ดขึ้นไปต่อนะครับสีขาวก็เสริมตัวขึ้นมาผูกไว้นะครับ จังหวะนี้จะเอายังไงดีนะครับ นะครับ นำเรือไหม ถ้านำเรือไปกดโคนไม่ดีครับจะโดนโคนไล่จังหวะนี้เลยเดินขุนครับนะครับบอกให้แอดมินเดินขุนให้สีขาวก็เลยขยับม้าขึ้นมาเป็นม้า เทียมนะครับม้าสลับขวานะครับหรือบางที่บางท่านก็เรียกมังกรสลับขวานะครับเป็นการแปรขบวนจังหวะนี้ใช้เรือมากดขุน นะครับหนีไปแล้วนะครับ แอดมินแจ้งนะครับค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เดิน ตัวหมากได้ไวมากครับจังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าก็นำเรือมาคุมนะครับ กอไก่ครับกอไก่สามนะครับ สีขาวขึ้นขุนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้เราจะบุกยังไงนะครับ น่าจะต้องเสริมนะครับ <coughs> ถอยมาเข้ามา ลงมาที่ชอช้างครับเพื่อจะเสริมมาทางด้านปีกซ้ายของเรานะครับนำม้าไปลงบ่อรุกก่อกวนอาจจะได้กินโคนฟรีก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะครับ ก็ต้องอยู่ว่าคู่ต่อสู้จะเดินอะไรต่อในตำแหน่งนี้ครับนะครับ วันนี้ก็ทำคลิปนะครับทำคลิปบรรยายคลิปอยู่ที่ ที่แถวแถว สีลมนะครับสีลมสวนลุมนะครับอ่าประมาณนี้นะครับแถวแถวตึกพาโซ่นะครับติดรถไฟฟ้าครับวิ่งไปวิ่งมาอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ ทำให้รำคาญใจนะครับก็ขอประประทานอภัยไว้ณที่นี้จังหวะต่อไป <coughs> สีขาวนำเรือมาต่อนะครับ ไม่ยอมให้เราอยู่ในในตำแหน่งนี้ทำไงเอ่ยนะครับ ดีที่สุดนะครับ ต้องนำเรืององูนะครับไปที่กอไก่ริมกระดานทางด้านปีกขวาของสีแดงนะครับอ่าไปผูกกันไว้ก่อนครับ โดนกินตัดมาครับกินมาก็กินกลับไม่โกงครับในในตำแหน่งนี้นะครับ ยึดครองเรือนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยจังหวะนี้สีขาวเปิดเกมบุกครับ <coughs> เปิดเกมบุกด้วยการดันเบี้ยจอจานขึ้นมานะครับจอจานห้าเราไม่สนครับเราก็เลยดันเบี้ยขึ้นไปค้ำปล่อยให้ สีขาวได้มีจังหวะรุกไปหนึ่งดอกแล้วบอกเพื่อนกันหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะครับขยับขุนหลบมาที่ตำแหน่งจอจานนะครับ จอจาน สีขาวจะบุกอย่างไรต่อนะครับเราก็มาดูกันนะครับ นะครับ สีขาวแอดมินแจ้งนะครับจะทำอย่างไรเอ่ยครับ นำเรือมาวางที่คลองงองูครับ โคนของเราก็ยังไม่ขาดเนาะ อืม เราจะไปรุกกินโคนฟรีก็คงไม่ได้แล้วครับถ้ารุกขุนขุนก็จะขึ้นมาฉอชิงสามนะครับ จังหวะนี้เลยตัดสินใจนำม้านะครับทำม้าที่คอควาย ที่ยังไม่ได้ใช้งานครับนำมาต่อนะครับแล้วก็คุมแท่นไว้ไปในตัวนะครับ นั่นแน่สีขาวนะครับตัดสินใจนำเรือนะครับลากเรือขึ้นมาต่อที่คลอง งองูสามนะครับงองูสามมาต่อเราจะกินไหม ถ้าเราไม่กินเราขยับ ขึ้นไปกอไก่สองก็จะโดนโคนไล่เสียจังหวะกลับมาอีก มีปัญหาเหมือนกันตัดสินใจกินเลยครับนะครับเราจะเล่นหมากบกกันแล้วนะครับหมากบกไก่เก้าฟ้าก็เล่นได้นะครับกินมาสีขาวก็กินกลับจังหวะนี้ยกม้า ปีนกำแพงนะครับสีขาวถอยม้ามาชอช้างนะครับชอช้างหนึ่งมาทำอะไรเอ่ย มาเสริมแนวของม้าหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็รุกกินโคนเขาไม่ได้แล้วครับมีเม็ดผูกแต่ก็ต้องรุกปักเข้าไปหนึ่งดอกแล้วบอกเพื่อนกันนะครับ สีขาวขยับขุนนะครับโหเดินไวมากนะครับ ไก่เก้าฟ้าออก ออกแต่ละแต้มนะครับต้องเค้นนะครับเพราะว่าเล่นกับ มือต้นต้นมือดีของภาคใต้จังหวะนี้สีขาวตัดสินใจนำม้ามากินตัดเข้าไปครับนะครับ ท่านใดอยู่ในโซนภาคใต้ก็อาจจะต้องรู้จักนะครับแอดมินนะ คุณแจ้งนะครับคุณแจ้งนะครับอ่าโอเค จังหวะนี้ใช้ม้ากินเราก็ ดีที่สุดนะครับ ใช้โคนครับใช้โคนที่งองูงองูเจ็ดกินเข้ามานะครับ สีขาวยกม้าไปจะลงบ่ออีกแล้วนะครับจะลงบ่ออีกแล้วก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมั้ง ทีนี้เราก็เลยขยับเบี้ยครับขยับเบี้ยสีขาวยกม้ามาต่อครับ นะครับ อยากกินนะครับก็ให้กินไปนะครับหงายเบี้ยเรียบร้อยติดยศนะครับจากในสิบเป็นในร้อยนะครับในร้อยห้อยกะ กระบี่หรือกระบอกดีครับก็ว่ากันไปสีขาวตัดสินใจนำเม็ดกินตัดนะครับกินตัดจากเบี้ยที่เราซ้อนอยู่ตอนนี้นะฮะ ก็กลายเป็นเบี้ยเทียมครับสีขาวขยับขุนนะครับ จะมาบีบกินเบี้ยเราหรือเปล่า ครับเบี้ยหงายที่คอไข่สามนะครับ จังหวะนี้น่าจะถอย ถอยเบี้ยกลับมา หรือไม่ก็จะดันเบี้ย ดันเบี้ยคว่ำนะครับแต่จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าตัดสินใจนำเบี้ยหงายกลับมาไล่โคนนะครับไล่โคนจังหวะต่อไปเราก็ดันต่อนะครับ อ่ะมีการปรับมุมกล้องนิดนึงนะครับ ขยับไปขยับมานะครับเพราะว่า ภาพภาพออกจะเบลอๆนิดๆนะครับแอดมิน โดนะครับชาโดก็เลยสงสัยครับก็เลย มาครับมาปรับจอปรับกระดานกันใหม่นะครับ นะครับ จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าก็ยกโคนขึ้นไปต่อแล้วนะครับ สีขาวก็ยกโคนขึ้นมาอีกตัวนะครับโอ้โหให้เราเลือกกินแต่ไม่กินครับนะครับไหลโคนขึ้นไปอีกนะครับ สีขาวตัดสินใจนำโคนกินเข้ามานะครับดีที่สุดใช้เบี้ยกินเข้าไปครับนะครับกลายเป็นเบี้ยผูกเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับอืมนะครับเบี้ยผูกหมดเลยนะครับสีขาวขยับโคนหนีไปทางโน้นนะครับทาง ทางขอไข่นะครับขอไข่สี่ จังหวะต่อไปที่แรกว่าจะเดินขุนขึ้นแท่นนะครับแต่ ไม่อยากให้โคนของสีขาวได้ไหลมาครับจะไหลมาผูกเบี้ยที่ตำแหน่งงองูหกนะครับจังหวะนี้ก็เลยถอยโคนครับหมากรุกนะครับ มีทั้งรุกและรับนะครับเป็นการคุมพื้นที่นะครับแล้วเราก็นำขุนมายืนแท่นครับมณโฑนั่งแท่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับจังหวะต่อไปก็น่าจะขยับอีกทีนะ ขยับไปที่งองูไหมอ่าขยับไปที่งองูครับสีขาวก็เดินขุนเล่นนะครับ จังหวะนี้เราก็ต้องทำการนะครับปลดอาวุธนะครับ เราก็แก้เม็ดซ้ายนะครับแก้เม็ดซ้ายด้วยด้วยอุปการขวานี่ก็เป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ผู้ที่ใฝ่ศึกษานะครับนำไปลองใช้ดูได้นะครับ ใหม่ๆก็อาจจะเดินยากกันนิดนึงนะครับจังหวะนี้แลกกันไปนะครับสีขาวก็กินตอบครับกินตอบก็กินกันครับนะครับ เราจะมาบีบกันนะครับ ไอเดียของไก่เก้าฟ้าก็จะนำเบี้ยหงายนะครับเบี้ยหงายที่ขอไข่ห้านะครับ มากันก่อนนะครับอ่ามากันเบี้ยชะเง้อหงายของสีขาวที่จอจานห้านะครับ นะครับเพื่อนำขุนกับเบี้ยนะครับสองตัวสองนายนะครับไปบีบนะครับไปบีบไปบีบขุนของคู่ต่อสู้นะครับเพื่อจะไปกินเบี้ยฟรีที่ตำแหน่งชอช้างนะครับเสร็จแล้วเราก็จะรูดสะเดานะครับ จะมีเบี้ยมากกว่านะครับถึงห้าตัวนะครับ หรือไม่ก็สี่ตัวนะครับอยู่ที่คู่ต่อสู้จะลอยเบี้ยหรือเปล่านะครับก็ว่ากันไปครับนะครับจังหวะนี้ก็บีบกันแล้วครับ เป็นจังหวะบีบนะครับ สีขาวพยายามโต้ขุนนะครับ ไม่ให้เข้ามาง่ายๆเราก็เดินเบี้ยง่ายครับเรามีตัวอู้ตัวเดินนะครับถึงสองตัวครับค่อนข้างที่จะได้เปรียบพอสมควรจังหวะนี้สมควรที่จะ หงายเบี้ยนะครับอ่าหงายเบี้ย หงายเบี้ยเพื่อเพื่อล็อกนะครับล็อก คุม ตาเดินของสีขาวครับ จังหวะต่อไปเราก็บีบโดยการใช้ขุนครับใช้ขุนไปคอควายสามบีบนะครับ แล้วก็ บีบเข้าไปเรื่อยๆนะครับ สีขาวก็พยายามโต้ขุนครับ ไก่เก้าฟ้าก็บอกว่าให้นำเบี้ยนะครับนำเบี้ยไปลุกปักเข้าไปหนึ่งดอกนะครับขยับขุนมาจอจานสามนะครับ นะครับจอจานสามนะครับสีขาวก็โต้ขุนครับจังหวะนี้เอาจังหวะทีเดินนิดนึงนะครับเราจะใช้เบี้ยจอจานหกขึ้นไปอ่าแอดมินเดินผิดนะครับอ่าแอดมินก็ขอประทานอภัยครับเดินเบี้ยจอจานหกขึ้นไปสีขาวเลยตัดสินใจยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้ครับนะครับไก่เก้าฟ้าเป็นฝ่ายชนะไปในเกมนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับคลิปหน้าสวัสดีครับเข้ามาคอมเมนต์ทักทายนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นสวัสดีครับ